โคดิจ้ะ
นี่เสร็จแล้วทุกคนอันหนึ่งนี่นี่นี่มันเป็นอย่างนี้ พอมันทำเล็กไปพอเนี่ย มันทำใหญ่ๆมันของแม่นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา <laughs> มาดูวิธีทำที่ดักปลาไหลทุกคนแบบแบบวิถีชาวดอยเนาะก็ทำจากไม้ไผ่เดี๋ยวไปดูกันทุกคนไปไปดูกันเนี่ยแม่กำลังทำ นะครับนี่ นะครับเขาก็จะตัดไม้ไผ่ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนนี่นี่ ไม้ไผ่เนี่ย นี่เนี่ยทุกคนดูดิยาวยาวยาวมากดูนะครับดูดูความสูงของไม้ไผ่ทุกคนดูนะ สูงเท่าเอวผมเลยอ่ะ ยาวเมตรกว่ายาวเกือบเมตรเป็นเมตรน่ะนี่บ้องมันอ่ะ อันนี้เหมาะเหมาะกับการทำอ่าการทำที่ดักปลาไหลทุกคนนี่นี่นี่ นี่เขาจะผ่าผ่าแบบนี้นี่ นี่ นี่นะ นี่ยาวมากเลยนี่ โอ้โหบ้องมันยาวมากทุกคน ทำท่อประปาได้เลยสบายเลยเนี่ย นะครับ ทำคลิปนี้ไม่ต้อง เนี่ย โอ้แม่จะรอแบบนี้ ใส่แบบนี้ทุกคนนี่ ที่ดักแล้วปลาไหลมันจะลงตรงนี้ใช่ไหมแม่ อย่างนั้นเหรอ
<laughs> เออ
แล้วแล้วข้างหลังมันเจาะรูไว้ไหม
Mà chọi nha.
ไม่ต้องเจาะเหรอ
Chọ.
โอ้เจาะนิดนึงมันมันพ่อวุฒิมันทำไว้โอ้ ทุกคนเนี่ย เขาใช้สารทุกคนเนี่ย เนี่ย สารถักถักคล้ายๆ มันอ๋อ โอเคอ๋อทำแบบนี้ ปลาไหลมันจะลงไปในในในกระบอกนี้ทุกคน เฮ้ยไปดักยังไงผมยังงงเลยเนี่ย อันนี้มันอ่อนไปหรอแม่ตัวนี้เนาะใช่ไหมแม่
Ừ ừ
มันอ่อนไปมันต้องหนากว่านั้นน่ะ
ừ.
ใช่พ่อ อันนั้นมันบางไปพ่อมันมันไม่อยู่อ่ะมันต้องเอาหนากว่านั้นหน่อยอ่ะ เนี่ยทุกคน
มาละแต่นี่นะ他，管活的接班的，管爹的接班的，那就接他。
ต้องเอาตัวนี้แข็งๆหน่อยเปล่าพ่อ อันนี้พ่อทำบางไป โอ้ทำบางไปตัวเนี้ย
哭了。
เราเอาแข็งๆหน่อย เวลาเวลาเราขับเนี่ยมันมันจะอยู่ ผมไม่รู้ว่าผมแค่
他推这个呀？
Blatchkane.
你来video，你买把车出来了。
รู้ไหมว่าเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะคล้ายๆอ่า ไอ้ที่ที่แถวภาคอีสานก็ให้ก็ให้ไก่นอนนอนฟักไข่ทุกคนตามเล้าไก่เนี่ยไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นช่องอยู่เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้แค่นี้ทุกคนดักปลาไหลได้แล้วทำง่ายๆกล้วยๆง่ายๆแบบ แบบง่ายมากเลยอะ แบบ ทำแบบสุดยอดเลยอะ ตัดไผ่มาอันเดียวก็ได้ก็ได้ดักปลาไหลได้แล้ว เว้ยนี่นี่ครับเสร็จแล้วแม่ดูดิแม่
对，太ไม่
นี่นี่ครับทุกคน
แต่ไม่จะมาตะกี้มัน
มันมันจะเป็นช่องอย่างนี้ทุกคนลงไปอย่างเงี้ย แล้วปลาปลาไหลจะลงนี้ใช่ไหมแม่ และข้างๆหลังเราจะเจาะรูไว้ไหม
เออ
ครับพ่อ
Shun mapula.
มาโปรดิวเซอร์
นี่เสร็จแล้วทุกคนอันหนึ่งนี่นี่นี่ มันเป็นอย่างนี้
ถ้าเธอจะว่าขาด
โคตรแม่ทำนี่แม่ทำสวยๆไม่ได้ออกนี่ก็ดูนะแม่ก็ดู
ถ้าบอกโซนกินเน่เสนี่กะ
นี่ทุกคนนี่นี่เสร็จแล้วอันหนึ่ง
มึงยังว่ามา
สวยไม่สวยไม่สำคัญทุกคนจริงๆแล้วบางคนก็ทำสวยทุกคนตรงนี้เขาเอา เขาเอาบางคนทำสวยมากนี่คือคือไม่ไม่สวยทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นเนาะว่าสวยไม่สวยมันอยู่ที่ว่า ว่าทำนี่เวลาผ่าเขาจะผ่าอยู่ทุกคน นี่แม่เขาจะผ่า นี่นี่นี่ เขาจะผ่าไม้ไผ่แบบนี้ครับ วิธีการทำจากนั้นก็สานเลยทุกคนง่ายๆเองเนี่ย จิ๊บ เนี่ย เนี่ย นะครับทุกคนผ่าเป็นซีกเป็นซีกเป็นซีกเป็นระแนงระแนงระแนงจากนั้นเขาก็ใช้ ใช้ไม้ไผ่อีกที่ที่เรา ผ่าไว้บางๆแบบนี้มาสานมาสานเลยครับทุกคน เนี่ย เนี่ยอย่างเท่อะทุกคน เนี่ย บอกเลยว่าอย่างเท่ดูดิ จากนั้นเขาจะเจาะข้างล่างตรงนี้ทุกคนเขาจะเจาะตรงเนี้ย นี่ โอ้แม่มันจะแตกป่ะแม่เนี่ย นี่ดูดิแม่มันแตกแล้วแม่
แต่ไหม
เอาลวดมันได้เนาะ
อืม
เอาลวดมันไม่เอาลวดมัน แล้วก็จะเจาะรูตรงนี้ทุกคนนี่เขาเจาะตรงนี้อีกรูเล็กๆในตรงเนี้ย เขาเจาะลงไปตรงนี้นะเพื่อให้น้ำมันให้น้ำมันระบายออก นี่อันนี้แตกเลยเมื่อกี้ มันจะอยู่ไหมวะแม่มันแตกแล้วเนี่ย ฮะ
เด่นได้ไหม
เอามาเอาลวดมันเอาลวดมันนี่มันแตกตรงนี้ออกเอาลวดมัดตรงเนี้ย
อืม
เออเอาลวดมันมันมีลวดอยู่ อันนี้ของอันนี้ของพ่อเหรอ อันนี้ของพ่อนะอันนี้ของแม่นะ
อืม
อันนี้ของพ่ออันนี้ของพ่อพ่อมันทำเล็กไปกับพ่อเนี่ย
เออ อืม
มันทำใหญ่ๆมันของแม่นี่ทำนี่บานๆนี่นี่เออนี่ นี่ของแม่แม่ทำ สะอาดแล้วคน ทุกคนนี่ที่ตักปลาไหล ทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วนี่
ถ้าพลังได้ที่หลังเว้ยทำผม
ไปดักยังไงวะดันน้ำไหลแม่ ฮะ
มันเอียจิคอบุย
น้ำไหลเหรอไปวางไว้ให้นอนนี่เลยเหรอ อะไรมันเข้าไปเหรอ อะไรไม่โง่อย่างวะ ไม่ฉลาดเลย
ดอลลาร์เป็นกิโล
โอเคทุกคน เดี๋ยวมาดูที่ดักปลาไหลเขาดักอย่างนี้ทุกคน มาดูเขาดักปลาไหลเนาะ ดักแบบนี้นะนี่นี่ดักแบบนี้ ตรงน้ำไหลแบบนี้ น้ำมันจะไหลมาแบบนี้ทุกคน น้ำมาลองน้ำมันจะเข้าทางน้ำนี่นี่ นี่แบบนี้ นี่ มันก็จะเข้าอย่างเงี้ย นี่ ทุกคน ใส่แบบนี้เลยง่ายๆเลยแค่จิ๊บๆเลย แต่ง่ายๆแบบกินนิ่มๆอันนี้ข้าว ส่วนข้าวนี้ก็ข้าวเราปลูกข้าวแบบไม่ใช่สารเคมีเนาะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีทุกคนสวยข้าวนี่ทุกคนดูดิ นี่ ทุกคนใส่แบบนี้ ที่กันใส่ โอเคทุกคนเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็คือนาข้ามบันไดเนาะ นะครับนาข้ามบันไดทีนี้ก็เป็นช่วง เอ่อ ฤดูฝนนะครับ ข้าวมันก็จะสวยประมาณนี้ทุกคนสวยมากเพราะว่าไม่ได้เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีทุกคนนี่ นะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูวิธีการทำการทำปลาไหลเอ่อที่ดักปลาไหลเนาะ วันนี้ก็ฝนตกทุกวันบนดอยครับทุกคนเช่นเดิม โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนถ้าคุณชอบคลิปผมผม แบบวิถีชาวดอยนะครับผมทุกคนโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ